ฝากผลงานของฟัง199เซเว่นเลยนะ
ครับ
โอ้โหพังเร็วมาก
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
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 มาพบกับรีวิวหูฟังครั้งที่แล้วพวกเราพาฝากผลงานกันไหมนะฮะรีวิวหูฟังเซเว่นโอ้โหพังเร็วเหลือเกินไม่ใช่ก็ไม่รู้เนาะลองใช้มันขาดไปข้างหนึ่ง
ครับ
ครับ
อืม
ไปซื้อตัวละ100มาทนกว่าตัวเดิมอีก
จริงป่ะ
เออ
ไอ้ตัวเดิมเป็น Small Talk มัน199ไง
เออ
ก็เลยไม่มีหูฟังหูฟังหาย
อืม
ไม่ซื้อใหม่101ทนกว่าเดิมอีกแสดงว่าคุณจะซื้อ Small Talk หูฟังครับตัวที่เรารีวิวลงไปในเว็บแล้วรู้สึกว่าคุณภาพมันคุ้มมากอะ
ครับ กับราคา
นะตั้มบอกว่าตบหูฟัง
ตบตัว 400-500กระจุยกระจาย
เท่าที่ตั้มเคยลองมา
ใช่ครับ ในเน็ตราคา300เนี่ย ตัวนี้คือดีสุดแล้ว
เท่าที่ลองมาใช่ไหม
เท่าที่ลองมา
ซึ่งผ่านมาแล้ว1อัน <laughs> ตัวที่แม่งก็เลยดีสุด
เทียบกับหูฟังเซเว่นเนี่ย คนละเรื่อง
อันนั้นมันก็มันหาซื้อง่ายด้วย
<laughs> ไม่ตัวนี้เสียงดีมากครับ เสียงดีมาก
ครับ
มันเป็นรุ่นอะไรครับตัวนี้
ชื่อรุ่นว่า SHE3800
ครับแพ็กเกจก็จะมีใส่ถุงมานะครับคุณอย่ามาเรื่องมากจะเอากล่องอะไรหรูหราไม่มีทางฮะจะเอานะคุณภาพมันดีขนาดนี้แล้ว
ใส่ถุงประมาณ นี่ อะไร
ครับ
นี่กล่องไอ้ถุงจะเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วก็จะมีคู่มือมาให้
ครับ ให้ไป
นะครับ
ดูว่า driver เป็นยังไง
เขาจะบอกด้วยว่าขนาดเท่าไหร่แบบเฉพาะแล้วมันเสียงเป็นยังไง
ครับ
3800 ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
บอกคนที่ชอบเสียงเบสแต่ไม่อยากใช้หูฟังประเภทยัดเข้าหูแบบ in-ear
เขาเรียกว่าหูฟัง in-ear
ใช่เพราะมันจะปวดหู
ครับ
ซึ่งไอ
แล้ว ถอดออกมานี่ซีเรียสมากขี้หูติดมาเต็ม
โอ้โหย
หูฟัง in-ear เซเว่นเงี้ยปวดหูมากใส่แล้วปวดหู
อืม
ครับมาดูวัสดุกันก่อนนะฮะ
อย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยมัน
วัสดุตัวนี้
rate ราคา300อ่ะเข้าไปยัดฮาร์ดแวร์เดียวนะ
คืออันนี้คือเขาโมเสียงมาดีมาก
ครับ
ฉะนั้นมันก็เลยต้อง drop เรื่องวัสดุลงนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่ามันจะต้อง perfect คือมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ครับ
ถูกต้อง
มันก็จะมี
300อ่ะ
ราคาห่างกันทำไม
อืม
ตัวนี้เนี่ยมี2รุ่นนะหูฟัง SHE เนี่ยมีรุ่นที่มีไมค์เพิ่มมา40 บาทแล้วก็รุ่นที่ไม่มีไมค์ก็ราคาปกติ290
มันคุณจะซื้อรุ่นไหนฮะ
ผมว่าซื้อรุ่นมีไมค์คุ้มกว่ามันอย่างน้อยใช่ใช่แล้วรับเสียงเนี่ยใช้ได้เลยนะไม่ได้แบบกากๆเลย
เอาไว้รับโทรศัพท์ ครับ คืออูอี้เลยทีเดียว
ใช้อัดเสียงได้ไหมฮะ
ใช้อัดเสียงได้ไหมก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสไม่เปื่อยได้นะ
อืม อืม
เสียงอีเตอีตีอีเตอีไตอ่ะวัสดุครับคุณตั้มจากที่คุณบอกอะไรผมมาเป็นพลาสติก
ตัว body เนี่ยเป็นพลาสติกค่อนข้างที่จะบาง
ซึ่งถ้าดูอย่างนี้มันจะแบบพลาสติกธรรมดา
ใช่
ใช่
ไม่ใช่แบบวัสดุหรูหรามากเท่าไหร่
เนี่ยมันก็จะเป็นพลาสติกบางๆสายเนี่ยให้ของดีมาเลยสายเนี่ยเป็นสายถักค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ไม่หลุดง่ายอ่ะเนี่ยดึง
แข็งแรงเท่าสลิงไหมฮะสลิง
ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงเลยนะครับ
เฮ้ย
ประมาณรถเครน
โอ้โห
เนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ไอ้พวกหมุดพวกอะไรเงี้ยฮะหมุดแยกสายหรือว่า
แรง
แจ็คเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ของดีมาให้เลยคือไม่กักเรื่องแจ็คเพราะว่าเรื่องแจ็คกับตัวแยกสายเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะ
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดแจ็คไม่ดีเนี่ยการส่งสัญญาณจากโทรศัพท์ ไปหาตัว driver หูฟังเนี่ย
ครับ
ครับ
มันจะโดนรบกวนเยอะต
คัรับ
วนี้ก็ถือว่าถ้าเทียบกับราคานะก็ถือให้ของดีมา
ครับ
ครับประมาณนี้สายค่อนข้างที่จะแน่นหนานะ
อืม
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย
โอ้โห
เห็นไหม
โอ้โห
ยอดมากดึงแค่นี้รู้เลยว่าแน่นหนาคือต้องเชื่อตั้มเพราะตั้มผ่านหูฟังมาเยอะมาก
ใช่
2 อันเท่านั้นในชีวิตตั้ม
<laughs> แล้วก็
ไม่ได้ราคานี้นะ
ใน packaging เนี่ยเขาจะแถม ฟองน้ำมาให้ด้วยนะครับฟองน้ำ
เอาไปยัดนม
นี่
เอาไปยัดหูฟัง
<laughs> เอาไว้ยัดหูฟัง
เออ
ก็มีสีดำกับสีแดง
สำหรับคนที่หูเบานะฮะก็ยัดเข้าไปเยอะๆหน่อย
อืม
<laughs> ก็ถ้าเกิดให้แนะนำนะผมชอบสีแดงมากกว่าใส่แล้วมันจะดูแพงจะดูตัดกับสี body ตัว
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดคนที่เล่น earbud ราคาแพงๆเนี่ยมันจะเป็น two-tone
อืม
จะชอบเป็นดำข้างแดงข้างฟ้าแดงอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็ใส่ดำข้างแดงข้างก็ได้
ให้แยกหรือเปล่าว่าซ้ายขวา
ประมาณนั้น
อ่า
จะได้จำง่ายๆ
ประมาณนั้น ครับก็มีมาให้นะก็หูฟังเนี้ยเป็นหูฟังของร้านเบสหนัก
ครับ
.com ใน Facebook ก็
ครับ
search เข้าไปจะมีให้เลือกซื้อก็ต้องขอบคุณร้านเขาด้วยนะส่งมาให้เรารีวิว
ครับ
ครับ
ส่งมาให้เรารีวิวเรามาใช้ด้วยนะฮะ
มาคุยเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้าง
ครับ
ตอนนี้คิดว่าดึงแล้วมันจะขาดง่ายไหมฮะ
ไม่ง่ายลองดึงดูได้ครับ
ดึงเลย
ผมขอเข้ามาแล้ว
ดึงในกล้องดิ
ดึงในกล้อง
มันเป็นสายพันธุ์นะครับ
ครับถ้าเป็นสายหมื่นนี่จะเป็นยังไง
ถ้า กูว่าจะเล่น
<laughs>
ไม่เอาแล้วอย่าเล่นเลยว่ะ
สายแบบนี้เวลาเรา
มันดูแพงนะไอตัวเนี้ย
ใช่มันดูแพง
สายถักแบบเนี้ย
แต่ว่าไอตัวเนี้ยไม่ค่อยดูแพงเท่าไหร่
ก็คือ
สายถักแบบเนี้ยเวลาเราพันเก็บ
มันจะคีย์ง่าย
มันจะยุ่งมันจะพันยุ่งกันไหม
เดี๋ยวลองดูได้เนี่ยเดี๋ยวพันให้ดู
อันนี้เท่าไหร่ฮะกล่อง
กล่องประมาณ60 บาท
อ๋องั้นอย่าซื้อเลย
<laughs> ตลาดนัด 20
คือถ้าจะซื้อเส้นนี้ก็เท่าไหร่400พอดีป่ะบะ
330
330อันนี้ก็60กว่าบาทประมาณนั้นแต่ว่าหูฟังเนี้ยถ้าเกิดไอโฟมเนี้ยจะซื้อแยกก็ได้นะมีซื้อแยกด้วย
มันเป็นหูฟังที่เขาเหมือนกับว่าให้ mix มาให้มันเสียงเป็นดีอย่างนี้คือสั่งทำมาเลย
อืม ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเสียงมันเลยดีขนาดนี้
อันนี้เก็บเข้าไปนะเอาออกจากกล่องให้ดู
ใช่ครับ เขย่าใช่ไหม
เขย่า
อื้อหือ
เก็บ
สูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำ
ข้อมือ ข้อมือคุณดีมากเลยนะครับคุณตั้ม
สูงต่ำสูงต่ำ
โต๊ะเต็ง
<laughs>
ลงน้ำเต้าครับ
เดี๋ยวลงให้ดู
ต้มตำหมูป่า
ข้อดีอย่างก็คือสายของมันเนี่ยทุกรุ่นเลยนะของร้านนี้มันจะค่อนข้างที่จะคลายตัวไว
เขามีประสบการณ์ด้านหูฟัง
อืม
เนี่ยดู
ครับ โอบะ
ไม่พันเลย
นี่คือ
ไม่
เนี่ย
ไม่คดไม่อะไรเลยอ่ะ
คือสายมันแบบ
คืนตัวอิสระมาก
ต้องมาไปเล่นกี่อาทิตย์แล้วเนี่ย 2-3 อาทิตย์
ผมว่า 2-3 อาทิตย์แล้ว
โอ้
เราก็คิด
ผมเอาไปมอทุกวัน
ไม่คืนนี้เราเพิ่งทำคลิปนะแต่รีวิวลง
ถ้าเป็นสายปกติเนี่ยมันจะต้องบิดงอบิด
มันจะต้องบิดพันแล้วนี่คือข้อดีของสายที่เขาให้มาแล้วเป็นสายเกรดดีมากถ้าเทียบกับราคานะ
อืมคือ สายแบบนี้ค่อนข้างจะเป็นอิสระไม่กลัวเมีย
ไม่กลัว
ครับผม
สายไม่กลัว
ก็คืออย่างที่บอกว่าสายเนี่ยดีมากนะครับคลายตัวไวแข็งแรง
ครับ คุณภาพเสียงเป็นไงเน้นอะไร
เน้นอะไรเน้นเบสชื่อร้านเขาเบสหนักดังนั้นเขาเน้นเบส
อ่า หนักเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ10 โล
<laughs>
ถ้าเทียบกับ earbud ใน rate ราคานี้ไม่มีตัวไหนเบสสู้เขาได้นี่
Earbud
earbud ก็คือหูฟังแบบ EarPod ของ iPhone อ่ะ
เอาง่ายๆเลย
มันเป็น earbud เหมือนกัน
เทียบกับหูฟังไอดีกว่าเทียบกับหูฟังไอนะครับ
เอาเสียงก่อนใช่ไหม
เสียง
ถ้าเกิดเสียงเบสตัวนี้ชนะขาด
ครับ
จะฟังแนวแบบฮิปฮอป R&B
แน วร็อกแนว
อืม
EDM นี่คือเหมาะ
EDM Remix เพลงในผับ
ครับ
ใช่นี่คือเหมาะถ้าเกิดว่า
เพลงตืดรถบัมป์นะฮะเต้นกันโอ้โห
ถ้าเกิดว่าจะเอาเสียงใสเสียง clean แบบเอาเสียงเพราะๆ
ครับ
mix เสร็จมาเลยตัวนี้จะเพราะกว่านิดนึง
โอ้แต่มันแพงไงมันพันกว่าบาทนะ
อืม ใช่ ใช่
ก็นี่คือว่าตามเนื้อผ้านะ
ใช่ใช่
นี่คือจากความรู้สึกที่ผมฟังจริงก็คือเสียง clean มันจะค่อนข้างใสกว่าตัวนี้เนี่ย
ครับ
อันนี้มันออกเสียงกลางเสียงคน mass mass ทั่วไปใช่
ใช่แบบ mass ทั่วไปตัวนี้คือเน้นเบส
ฟังแมสแนว
EDM ปื๊ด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 
ถ้าฟังเพลงธรรมดาเพลงตลาด
ฟังเพลงตลาด
หอยแครงหอยแมงภู่หอยทุกนึงแม่กอง เป็นไงฮะเพลงตลาดเลยอะสมมุติว่าผมฟังเพลงเคลียร์เพลงไอ้เนี่ยคำยินดีอะ
คำยินดีไอ้นี่น่าจะฟังเพราะกว่า
ขอ
เพราะว่า
แต่ถ้า rate ราคานี้อันนี้คือพอสุดแล้ว
ไอ้นี่เพราะสุดแล้วเทียบกัน2ตัวเนี้ยไอ้นี่ 300ไอ้นี่ 1,000 กว่าบาท
อ๋อ พันกว่าได้เท่าไหร่ของตัวนี้8 เต็ม 10
ประมาณ 85%
ของตัวนี้เสียงทั่วไป
ใช่ เสียงใช่แต่ถ้าเกิดเอาเสียงเบสได้ประมาณ 150% ของตัวนี้ก็คือ 1.5 เท่าแค่เสียงเบสนะเน้นเบสเลยอ่ะก็คือคนที่ฟังร็อก EDM เนี่ยคุณต้องแบบ
คือส่วนมากคนทั่วไปก็จะฟังเน้นเบสอยู่แล้ว
เบสนี่เป็นเบสแบบไหนฮะ
เบสจะเป็นเบสแบบกระแทก in-ear จะให้เสียงเบสที่ค่อนข้างนุ่มกว่าเบส
อืม เพราะมันเข้าไปในรูหูเราได้นี่กว่า
ใช่ใช่ใช่ นี่แค่
มันบอกไม่ได้นะมันเป็น
มันเป็นความรู้สึกอ่ะ
มันเป็นเสียงอะ
เออ
มันจะมาบอกผ่านนี่มันไม่ได้มันต้องฟังเองฉะนั้นคุณจะฟังเองได้คุณต้องซื้อเท่านั้น
ครับ อืม
นะฮะจะให้ดีขึ้นมาอีก
จะให้ดีขึ้นมาอีกก็คือเหมือนกับไม่มีชิปเสียง
ไม่มีชิปเสียง
ใช่
ก็จะมีทางร้านของเขาเนี่ยก็จะมีNYX Mini Amp เป็นเหมือนกับถ้าเกิดพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็เหมือนกับเป็นชิปเสียงแยกไอตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของความกลมกล่อมของเสียงแล้วก็บูสต์เสียงให้ดังขึ้นกว่าเดิมถ้าเกิดเทียบความดังของเสียงเนี่ยจะดังกว่าหูฟังของ
อืม อืม ครับ
iPhone อยู่นิดนึงประมาณ10นะตีเป็นเลขประมาณ 10% แล้วกัน
โอ้โหละเอียดมากเลย
อืม ขนาดนั้นเชียว
ถ้าเกิดเสียบกับ NYX Mini Amp เนี่ยเสียงจะบูสต์ขึ้นประมาณ 15-20% จากความรู้สึกนะมันจะ
แล้วเพาะขึ้นเยอะไหม
อันนี้หมายถึงว่าเสียบกับตัวที่ไม่มีชิปเสียง มันจะดีขึ้น
ใช่
กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ประมาณเอาแยกเป็นอย่างๆดีกว่าเสียงเบสเนี่ยเบสจะนุ่มขึ้นเขาเรียกว่าความนุ่มของเบสอ่ะมันจะไม่กระแทกเราแหละมันจะแบบ
อ่า อืม จะมีหัวโน้ตแล้ว
ใช่มันเหมือนเรากินฟองเบียร์มันจะฟุบมาก่อนอะไรประมาณนี้
โอ้โหไปซื้อเบียร์มาเลยดีกว่านะพูดอย่างนี้
อ่า
จุดพิจารณาของมันเลยนะสำหรับคนที่เล่นหูฟังเนี่ย
ครับ
คุณจะรู้สึกว่าเสียงแหลมมันจะเยอะไปหน่อย
แต่เป็นคนปกติผมไม่เรื่องมากคือมันเพราะก็คือโคตรเพราะละ
ไอเนี่ยเสียงแหลมจะนำมันนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณมีแอปที่มันสามารถปรับ equalizer ได้
อืม
อย่างเช่น power amp พวกนี้
ก็ลด ก็ปรับลดเสียงแหลมมานิดนึงมันก็จะกลายเป็นเสียงที่แมสกับตัวนี้
อืม ครับ มันก็จะพอดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับเบสนุ่มขึ้นเสียงแหลมกับเสียงกลางแล้วก็เบสเนี่ยมันจะ
โอเค
balance ขึ้นเหมือนกับปกติ
อืม
curve มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ปะ
ครับ
คือแหลมจะนำแล้วก็กลางตามแล้วก็เบสก็จะขึ้นมันจะเหมือนเป็นโค้งอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ตีหัวกูเลยล่ะ
แล้วจะเป็น
แล้วทีเนี้ยพอเราใส่ไอ้พวกเนี้ยมันจะเหมือนกับมีชิปเสียงช่วยในการปรับ
จูนอืม
จูนใหม่ เสียงมันก็จะแบบอยู่ในแนวระดับเดียวกันแต่ว่าเบสจะนำขึ้นไปหน่อยนึง
อืม จะไม่สวิงมาก
คล้ายๆจูนหัวนม
อ่าประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เหมือนจูนนมหนู
ไอ้ซึ่งไอ้นี่บอกก่อนเลยว่าเรื่องเสียงเนี่ยมัน
นมหนูน้ำมันอากาศ อยู่ที่คนนะ
อยู่ที่คนจริงๆบาง
อ่า
งั้น
คนฟังแล้วชอบ
ถ้าพูดเป็นกลางๆคือมันดีมาก
ครับ
ถ้าจะให้มันตามที่คุณอยากฟังคุณก็ไปเอาโปรแกรมแอปพลิเคชันปรับแต่งมันนิดหน่อยให้มันเข้ากับที่เรียกว่าคุณภาพเอาเป็นกลางเลยนะคือมันดีมาก
ครับถ้าเกิดไม่ซื้อก็ได้นะ แล้วแต่
ใช่เพราะว่าไอ้อันเดิมมันดีอยู่แล้ว
ใช่แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากได้เสียง
ซีเรียสแบบซีเรียส
ซีเรียส
ซีเรียส
แบบมือถือเครื่อง 3-4 พันเงี้ยไม่มีชิปเสียง อย่างตัวหัวเว่ย GR5 2017 เงี้ย
มันดีขึ้นเยอะไหมถ้าคุณลองฟังเนี่ย
ก็ดีขึ้นประมาณ 20% โดยประมาณ
ถ้าสมมุติว่ามือถือตัวเนี้ยคุณมีเอางี้ดีกว่าผมจะพูดง่ายๆว่าผมมีงบ 8,000 แต่ผมยังได้มือถือที่ฟังกล้องเทพด้วยเสียงเทพด้วย
อืม ครับ
คือแต่เราจะไปเอาครบไม่ได้เพราะบางทีมือถือที่เน้นเสียงเนี่ย
ครับ
มันจะ
มันก็จะไป drop เรื่องอื่นลง
ใช่
เพราะเรามีงบจำกัดมันไม่ใช่ตัวท็อปฉะนั้นคุณอาจจะซื้อเน้นกล้องมือถือเน้นกล้องแล้วคุณไปซื้อหูฟังดีๆแล้วก็นี่แยกคุณจะได้ทุกอย่างครบตามที่คุณต้องการ
อืม
แต่ว่ามันจะรู้สึกว่ามันจะเกะกะไปหน่อยนึงเพราะต้องต่อ2ต่อคือเสียบไอ้นี่เข้าไอ้นี่แล้วไอ้นี่มาเข้าไอ้นี่
ใช่ แต่ถ้าเป็นเคสพลาสติกนี้ก็ไม่ซีเรียสเพราะมันเอาเก็บไว้ในกระเป๋าได้
เนี่ยวิธีการต่อของมันก็คือหูฟังเข้าแอมจากแอม
เกะกะมากเลยเนี่ยหูฟังไอเนี่ย
เนี่ยก็หูฟังเข้าแอมแอมเข้ามือถือ
ครับ
ครับ
จบนี่คือใช้ง่ายแล้วแอมเนี่ยชาร์จต้องชาร์จนะเพราะว่าด้วยมันเอาไว้รองรับขับหูฟังที่โอห์มสูงๆได้
ครับ
เหมือนกับสัก35โอห์ม50โอห์มเนี่ยขับได้สบายนะครับแอมตัวเนี้ย
อ๋อ ขยายเสียง
ขับไปไกลไหม
ก็ถึงชลบุรี
โอเค
มันหมดก็กลับ <laughs> ก็ชาร์จแบต1ชั่วโมงเนี่ยเล่นได้ประมาณวัน2วันคือฟังตลอดนะถ้าเกิด
มุกเดิมมุกเดิม
อ๋อ
ว่าฟังเรื่อยเปื่อยก็อยู่ได้ประมาณ 3-4 วันสบายๆ
โอ้ยสบายฮะชาร์จ power bank ได้
คือมันช่วยขยายเสียงให้ดังมากขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ดังมากขึ้นมีความอิ่มของเสียงมีความ smooth เพิ่มขึ้น
อย่างนี้ถ้าเราไม่ได้ปรับเสียงสุดมันก็จะประหยัดแบตไปอีก
นิดหน่อยนิดหน่อย
อืม
เอางี้สรุป ข้อดีเลย คุ้มมาก
เทียบกับราคาแล้วเสียงถือว่าโหดสัตว์
ราคาเท่าไหร่นะ
330รุ่นมีไมค์แล้วก็รุ่นไม่มีไมค์290
แล้ว ถ้า
อืม
แล้วถ้าไปเทียบกับตัวอื่นมันได้ราคาประมาณเท่าไหร่ 600-700
ประมาณ 400-500 บนห้างบางครั้งอาจจะเกินหูฟังมันเป็นรสนิยม
พวก
ครับ
บางคนฟังตัวเป็นหมื่นก็ไม่ชอบ
อืม
เรามัน เนี่ยมันคือความลำบากของการรีวิวหูฟัง
แต่มันว่าเป็นกลางเลยนะ
เป็นการที่ความรู้สึกของผมนี่เป็นความรู้สึกของผมคนที่ใช้ดีกว่ารู้สึกว่าใน300เนี่ยถ้าเทียบกับ EarPods ผมว่าตัวเนี้ยคุ้มเกินราคาไปมาก
อืม
อ่ะจบ
จบ
ตามนั้น
คือถ้าอยากได้หูฟังดีๆจากการที่แบบเริ่มเล่นหูฟังใหม่ๆแบบฟังเพลงฟินๆคือมันคุ้มมากอ่ะ
คุ้มมากครับ
คุณซื้อไปไม่ผิดหวังเอางี้ซื้อไปไม่ผิดหวัง
ครับ
ถ้าไม่ใช่อย่างคำที่เราพูดไปเม้นด่าไอ้ตั้มข้างล่างคลิปได้เลย
ได้ครับ
<laughs> เอาว่ามันคุ้มเพราะเราลองเราก็พูดไปตามเนื้อผ้า
ครับพูดตามความรู้สึกของเราดีกว่า
ครับ
ใช่เราฟังเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถ้าเกิดว่า
สนใจก็ดูรายละเอียดใต้คลิป
อืม
นะครับเพราะเราเขาสปอนเซอร์มาให้เรารีวิว
ครับ
ครับ
เราก็ ขอบคุณครับเข้ามาที่นี้ให้เรายืมของให้มาแบบทำคลิปได้
อืม
คือถ้าไม่มีของรีวิวก็ทำคลิปไม่ได้อีก
ใช่
เราก็อยากจะ
ช่องก็เงียบ
มันก็เงียบ
นะก็ร่วมด้วยช่วยกันอยากให้เรารีวิวเจ้าไหนก็ไปกดดันในแฟนเพจเขาบอกส่งให้กูแซบซะ
<laughs>
ร่วมด้วยช่วยกันนะทำมาหากิน
บอกแนมกันสัก500 1,000ค่าข้าวอะไรก็ยังดีนะ
เออ ครับ
ครับ
แต่เราไม่มีผลเกินการรีวิวอยู่ดีเพราะเรารีวิวตามตรงๆอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เอาละครับเป็นอันที่คุ้มมากเดี๋ยวมาดูอันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ
สำหรับวันนี้ไปละ
สวัสดีครับ
Saxo beat. Saxo beat. Saxo.